ธรรมะวันละนิด ชีวิตแจ่มใส วันนี้ก็จะได้พูดในเรื่องการสอบเปรียญธรรม สามประโยค ซึ่งก็เป็นเรื่องส่วนตัวของอาตมาภาพ แต่ก็เห็นว่ายังพอมีสาระมีประโยชน์อยู่บ้าง ก็จึงจะได้นำมากล่าวเล่าสู่กันฟัง เพราะก็จะได้สะท้อนให้เห็น ในเรื่องของคุณงามความดีบุญทานการกุศลที่เราได้ ประพฤติปฏิบัติก่อร่างสร้างธรรมหรือว่าสะสมอบรมเอาไว้เมื่อถึงคราว บุญก็จะส่งเสริมเติมแต่ง ให้ชีวิตของเราท่านทั้งหลายนั้นประสบความสำเร็จและก็สมหวังดังปรารถนา การสอบเปรียญธรรมสามประโยคนี้ นะซึ่งก็เป็นความหวังของพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่เรียนบาลี คือถ้าสอบเปรียญธรรมสามประโยคได้แล้วก็จะเป็นมหาอย่างเต็มตัว นะ สอบประโยคสามได้แล้วก็สอบประโยคสี่ประโยคห้าไปจนถึงประโยคเก้า ถ้าหากสอบประโยคสามได้ นะเป็นมหาเต็มตัวและก็ได้ รับพัด นะ รับพัดนี้ก็หมายความว่าถึงเวลานะก็จะ ได้มี ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่แทนองค์สมเด็จนะพระสังฆราช นะจะได้ มีเมตตามามอบพัดให้ เราก็ได้ไป แลเห็น นะตั้งแต่พระภิกษุสงฆ์สามเณรรุ่น ก่อนๆที่สอบเรียนธรรมสามประโยคได้เขาก็ไปรับพัด นะไม่ว่าจะไปรับอยู่ที่วัด ต่างๆก็ตามที่เขาจัดกันนะดูแล้วก็รู้สึกเกิดความภาคภูมิใจแทนนะ แล้วก็มาคิดอย่างนี้ว่า ลูกชาวบ้านหลานชาวนาได้บทเรียนเขียนอ่านมาแล้วก็ ก็มีความปรารถนาตั้งใจอยากจะเป็นมหากับเขาบ้างในชาตินี้ ก็ศึกษาเล่าเรียนนะท่องบนแปลหนังสือ นะก็คืออย่างขมักเขม้นอย่างขยันขันแข็งทีเดียว นะปรากฏว่า ในปีนั้น ผลสอบมาก็คือ สอบตกนะสอบไม่ได้ ทุ่มเทอย่างเต็มที่ขยันอย่างเต็มที่สู้อย่างเต็มที่ แต่ว่าปรากฏออกมาก็คือสรุปแล้วตนเองนั้นสอบตก คนเราเวลาตั้งใจทำอะไรลงไปแล้วด้วยความจริงใจด้วยความขยันหมั่นเพียรด้วยความ ทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่พอเวลา ทำไปแล้วมันไม่เป็นตามความมุ่งหวังเนี่ยก็เกิดความท้อเข้ามาสู่ตัวและ จิตใจของตนเองก็เกิดความ เหนื่อยรู้สึก หมดเรี่ยวหมดแรงอย่างนี้เป็นต้น ปีต่อมาอาตมาภาพเองก็ ไม่ได้แปลหนังสือแล้ว นะคิดว่าจะไม่สอบ ไปเรียนธรรมสามประโยคแล้ว ก็เลยมุ่งหน้า นะช่วยวัดวาต่างๆแล้วแต่ครูบาอาจารย์ท่านจะมีเมตตามอบให้นะ ไม่ว่าจะไปช่วย เทปูนช่วยก่ออิฐฉาบปูนก็ลุยทุกอย่างสู้เต็มที่นะเพราะเห็นว่าความดีที่ตนเองได้ทำก็จะเป็นประโยชน์ให้กับ ทางวัดและก็พระภิกษุสงฆ์สามเณรญาติโยมทั้งหลาย เช่นการไป ร่วม สร้างศาลาปฏิบัติธรรมเช่นการไปร่วมสร้างห้องน้ำห้องสุขา นะก็เดินสร้างคุณงามความดีอย่างนี้ตลอดไป นะแล้วก็มา เข้าปริวาสกรรมนะก็คือการไปปฏิบัติธรรมก็ทำหน้าที่ของตนเองอย่าง เต็มที่ นะ แล้วก็ในการเข้าปริวาสกรรมอาตมาภาพเองก็ตั้งใจก็เดินล้างห้องน้ำห้องสุขาในช่วงเวลาว่างๆ หลังจากการฉัน ข้าวปลาอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อยก็มีช่วงว่างอยู่ ก็จะไปล้างห้องน้ำห้องสุขา ก็เดินสร้างคุณงามความดี อย่างนี้นะก็เพลิดเพลินดีก็มีความสุขด้วย หนังสือหนังหา การแปลตำรับตำรานี่ก็ทิ้งเลยคือตั้งใจว่าจะไม่ไปสอบแล้วแต่ว่าชื่อของเรานี่ก็คือว่าทางโรงเรียนเขายังส่งไป นะตามประเพณีนะตามระเบียบ นะเขาก็ต้องส่ง ชื่อเข้าไปสู่ส่วนกลางนะแล้วก็ จะได้มีชื่อ ในการที่จะได้สอบต่อไปปีต่อไป แต่ว่าเรานี่ก็ตั้งใจแล้วแหละก็คืออาตมาภาพว่าจะไม่ไปสอบแล้วแหละ เพราะสอบยากนะตั้งใจทุ่มเทอย่างเต็มที่ก็ยังไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วไม่สอบแล้ว ต่อมาคืนหนึ่ง อาตมาภาพก็ได้จำวัดหลับนอน ก็อยู่ในช่วงประมาณดึกๆนะแต่ก็จำไม่ได้นะ ไม่ทราบว่าประมาณ ตีสองหรือว่าตีสาม นะแล้วก็มี เสียงพูดอย่าง ดังกังวานกึกก้อง ทั้งใน หูของตนเองที่ได้ยิน นะบอกว่าไปสอบไป เดี๋ยวก็ได้ อาตมาภาพก็สะดุ้งตื่นขึ้นมานะกลางดึก ก็รู้สึกได้ทันทีว่านี่คือความฝัน เอ๊ะแต่ทำไม เขา บอกให้ไปสอบ เดี๋ยวก็ได้เราก็อยากจะถาม ถามเขาว่าสอบได้ยังไงก็ในเมื่อผม ไม่ได้แปลหนังสือไม่ได้อ่านหนังสือไม่ได้สนใจตำรับตำราจะไปสอบได้ยังไง แต่เขาพูดเพียงแค่ประโยคสั้นๆแล้วก็หายไปไปสอบไปเดี๋ยวก็ได้ นะพอในลักษณะเหมือนกับว่าบอกในความฝันแล้วก็ปลุกให้เราเราได้ลุกขึ้นมา เลี้ยวซ้ายแลขวาก็รู้สึกได้ทันทีว่านี่คือความฝัน อาตมาภาพเองก็ นั่งคิดอยู่พักหนึ่งเอ๊ะมันคืออะไรแต่ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมาก นะ พอเช้า นะตอนเช้าต่อมาก็ ตั้งใจว่าจะ ก่ออิฐ นะเป็น นะ การที่จะได้ก่ออิฐ ปลูก นะดอกไม้ ก็ตั้งใจแล้วแหละก็เลยเตรียมปูนเตรียม นะอิฐแดง นะตั้งใจว่าจะปลูกต้นดาวเรืองตั้งใจจะปลูกต้น บานชื่น หรือว่าดอกไม้ต่างๆอย่างเงี้ยนะทำเป็นกระถางนะปลูกหน้าศาลาปฏิบัติธรรมแล้วก็เตรียมปูนเตรียมอิฐทุกอย่างทุกสิ่ง นะหลังจาก ฉันข้าวปลาอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อยก็นำเด็กวัดมาหนึ่งคน นะก็คือ คุณวรชิตนะหมอคอนบดีนี่ก็เป็นเด็กวัด ก็มาช่วยอาตมานี่แหละช่วย ขนปูนช่วยขนอิฐมาเตรียมแล้วแหละอาตมาภาพก็กำลัง ขึงเชือกแล้วก็กำลังที่จะได้ วัดนะ ดูว่าจะก่อกว้างยาวประมาณไหนอย่างนี้เป็นต้น จู่ๆมาพักหนึ่งนะ ก็มีเป็นพระเพื่อนกันนะนะชื่อว่ามหากั้ง ตอนนี้ท่านเป็นมหาแล้วแหละ ตอนนั้นท่านก็ยังสอบประโยคสามไม่ได้ นะ ท่านก็โทรมาหาอาตมา แล้วก็บอกว่า หลวงพี่ ไปสอบไหมปีนี้ไปสอบด้วยกัน แล้วเราก็ ก็ตกใจอยู่ว่าเอ๊ะเขาสอบผ่านไปแล้วนะบาลีนะนะเขาสอบผ่านไปแล้ว ในความรู้สึกตนเอง เราก็ไม่ได้สนใจเรื่องการสอบบาลี ก็เลยบอกกับมหากั้งนะบอกว่า ตอนนั้นก็ยังไม่เป็นมหานะแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นมหาก็ขอโอกาสเรียกเป็นมหากั้งก็แล้วกันมหากั้งก็เลยบอกว่าไปสอบเป็นเพื่อนผมเถอะ นะตอนนี้หลวงพี่อยู่ไหนนะวันนี้เป็นวันสอบบาลีนะ อะไรต่างๆเหล่านี้นะก็บอกกัน อาตมาภาพก็ได้พูดบอกพระเพื่อนด้วยกันบอกว่าผมคงไม่ได้ไปสอบหรอกเพราะว่าผมไม่ได้อ่านหนังสือไม่ได้แปลหนังสือเลย นะ นิมนต์ นะ ไปสอบรูปเดียวเด้ออย่างนี้เป็นต้นนะ ทีนี้ มหากั้งในตอนนั้นก็พูดบอกว่ามาสอบเถิดหลวงพี่จะได้เป็นเพื่อนผมได้นั่งสอบด้วยกัน นะพอได้มีเพื่อนไปสอบอะไรประมาณนี้คุยกันไปคุยกันมาทางโทรศัพท์แต่ก็ตั้งใจว่าไม่ไปแล้วเพราะว่าเราไม่ได้เรารู้ตัวเองอยู่ว่าเราไม่ได้ ไม่ได้แปลหนังสือเลยนะ ทีนี้มาใน หลังจากการพูดกับมหากั้งเสร็จ ก็เลยเล่าให้กับเด็กวัดฟังว่าเออเมื่อคืนหลวงพี่ฝันอย่างนี้อย่างนี้ ฝันว่าเขาบอกให้ไปสอบไปเดี๋ยวก็ได้ แต่ก็ลุกขึ้นมาดูก็ไม่รู้ว่าเราเพ้อไปเองหรือว่า นะความฝันมันก็อาจจะไม่เป็นจริงหรือฝันเรื่อยเปื่อยไปอย่างนี้เป็นต้นนะเด็กวัดก็เลย พูดมาอยู่ประโยคหนึ่งนะคุณวรชิต หลวงพี่ไปสอบเถอะเผื่อมันได้นะ ได้ยินเด็กวัดพูดเช่นนี้งานเอาไว้ก่อนก่อเมื่อไรก็ได้ไปสอบก่อนเผื่อมันได้ ก็เลย ตัดสินใจเลยเอาสอบก็ไปสอบ มันจะได้ยังไงก็ในเมื่อเราไม่ได้แปลหนังสือเลยปีทั้งปีนะเขาต้องใช้เวลาการแปลหน้าดูเหมือนกันนะต้องขยัน ลุกแต่เช้า แล้วก็แปลบาลีนะต้องต้องขยันมากนะ เอาอย่างนั้นสอบก็ไปสอบก็เลยไปยืมลิควิดสามเณร <laughs> ยืมปากกาบ้างนะแล้วก็ เดินทางไปสอบ พอถึงเวลาสอบ ข้อสอบที่ออกมาปั๊บ เราได้แลเห็น นึกได้ว่าโอ้ตรงนี้นี่เราเคยแปลผ่านมาในปีที่แล้ว นะ เอ๊ะเราเคยแปลตัวนี้มาพอจำได้ก็นั่งเขียน ไปเรื่อยไปนึกได้เขียนได้อะไรก็เอ๊ะตรงนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เคยแปลได้เคยแปลผ่านมันคุ้นๆอยู่นะพอทำได้ ผลสรุป ออกมาปรากฏว่าสอบได้ โอ้แปลกใจมากเลย นะสอบได้ก็รู้สึกว่าดีใจนะได้เป็นมหา แล้วก็ดีใจที่ได้สร้าง ความสำเร็จให้กับครอบครัว นะก็เป็นการนำพาให้บิดามารดาและครอบครัวนั้นมีความภาคภูมิใจใน บุตรชายนะซึ่งเป็นลูกชาวบ้านหลานชาวนาได้บทเรียนเขียนอ่านแล้วก็ นะสอบผ่านเปรียญธรรมสามประโยคแล้วก็ได้เป็นมหาอย่างเต็มตัว ตอนนี้ก็ยังภูมิใจตนเองว่า ตนเองเป็นสามเณรรูปแรกของหมู่บ้านที่บรรพชาตั้งแต่เป็นสามเณรแล้วก็อยู่มาจนได้บรรจุพระหรือว่าอุปสมบทเป็นพระมาจนถึงทุกวันนี้นี่ก็ภูมิใจซึ่งเป็น ประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านเป็นรูปแรกที่ บรรพชาสามเณรแล้วก็อยู่มาจนกระทั่งได้บวชพระต่อนะจนถึงในปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีใครที่ดำเนิน การหรือว่าดำเนินตามรอย นะของอาตมาภาพส่วนมากก็ บรรพชาหน้าไฟหรือส่วนมากก็ ถ้าเป็นพระภิกษุสงฆ์ก็ลาบวชบ้างแล้วก็สึกนะแต่ว่าทุกวันนี้ก็มีอุปสมบทก็หลายรูปในหมู่บ้าน นะก็เป็นเจ้าวาดนี่ก็หลายรูป นะแต่ก็ภูมิใจในทุกวันนี้ว่าเป็นรูปแรกนะของ การสร้างเกียรติประวัติให้กับหมู่บ้านนะซึ่ง ท่านพระอาจารย์หลายรูปท่านบอกว่า แต่ก่อนเป็นสามเณรนะสามเณรพุทธนะสอบให้ได้มหานะให้หมู่บ้านเรานั้นติดมหาสัก รูปหนึ่งนะแล้วก็ได้สานฝันสนองเจตจำนงความประสงค์ของพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์นะก็ภูมิใจ นะได้มียี่ห้อ นะเขาเรียกว่ามหา แต่ว่าในหมู่บ้านตอนนี้นะก็มีพระสงฆ์ท่าน นะซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระ เกิดบ้านเกิดเมืองนอนกับอาตมาภาพก็บวชหลายรูปนะแต่ก็เป็นเจ้าวาดนี่ก็หลายหลายรูป นะแต่ว่าไม่นานถ้าท่านสนใจศึกษาเล่าเรียนบาลีนะก็คงจะต้องสอบได้ในอนาคต อย่างนั้นเรื่องของการสอบมหา เปรียญธรรมสามประโยคที่ตนเองสอบผ่านมานี่ก็ต้องยอมรับว่านึกถึง อ๋อเป็นกับบุญกุศลที่เราได้สร้างเอาไว้ ด้วยการไปช่วยวัดนั้นด้วยการไปสร้างสรรค์วัดนี้สร้างคุณงามความดีมากมายหลายที่ตรงนี้และเห็นถึงความชัดเจนเลยว่าบุญนี่ นำพาให้เราไปสู่ความเจริญนำพาให้เราประสบความสำเร็จ แล้วก็นำพาให้เรานั้นเกิดความสมหวังนะ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายขอเจริญพร